ก็สวัสดีครับอยู่กับผม BKGC TV นะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำสายอาชีพในเกม Fantasy Frontier กันนะครับ ก็เกมนี้มีเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับก็อยู่ในค่ายของเกม Winner นะครับ ก็เกมนี้ก็จะเป็นเกมที่มีค่อนข้างที่จะหลากหลายอาชีพมากครับ ก็มากันที่อาชีพแรกเลยครับ นี่ครับ ต่อสู้ระยะใกล้ครับ Sword and Shield การยกโล่เป็นการป้องกันการบาดเจ็บทั้งหมดนะ ตัวนี้เป็นการ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตัวนี้เป็นตัวที่มีการโจมตีเดี่ยวคน เนี่ยสองโจมตีหมู่สองเหมือนกัน การป้องกันนี่จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เรียกง่ายก็คือเหมือนกับพวกการเดียนเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะถึกเป็น ตัวล่อให้แบบ ให้เพื่อนเนี่ย เป็นตัวแท้งเลยเนี่ย ก็มาตัวต่อไปครับ เป็น ขวานใหญ่ครับ ตัวนี้เป็นสายอาชีพโจมตีหมู่นะครับ ก็ก็สามารถโจมตีเดี่ยวได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการป้องกันนี่จะ drop ลงมาจากการเดียนนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ทดแทนไปด้วยพลังโจมตีที่ค่อนข้างที่รุนแรงในการโจมตีหมู่นะครับ ซึ่งการเดียนนั้นเป็นการโจมตีถนัดประเภทเดี่ยวมากกว่านะ ก็มาอาชีพต่อไปเลยครับ อาชีพต่อไปนี่ Dual Blade ครับ เป็นอาชีพที่ใช้ดาบคู่ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเด่นในเรื่องของการโจมตีเดี่ยวแล้วก็การหลบหลีกที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับ การโจมตีหมู่นี่ก็ ค่อนข้างที่จะน้อยครับกับการป้องกันแล้วก็การรักษาด้วยครับ แต่ตัวนี้จะได้เปรียบในเรื่องของความเร็วและการโจมตีที่ศัตรูที่อยู่คนเดียวนะครับผม สำหรับใครที่ชอบสาย Assassin นะครับ Assassin ดาบคู่แบบรวดเร็วทันใจนะครับ ก็อาชีพนี้เลยครับ Dual Blade ครับผม ต่อไปนี่ครับ ผมเรียกว่า Gunslinger แล้วกันครับว่า ไม่ครับมันใช้ปืนคู่ครับ อันนี้เป็นสายอาชีพที่ใช้ปืนพกคู่ครับ ถนัดการโจมตีหลายระลอกครับ ทั้งการโจมตีเดี่ยวแล้วก็การโจมตีหมู่ครับ ทั้งการหลบหลีกแล้วก็การสนับสนุนนี่อยู่ในระดับอยู่ในระดับปานกลางครับผม ส่วนการป้องกันนี่ก็พอๆกับสายอาชีพ Dual Blade เลยครับ เพราะว่าตัวนี้จะอยู่ในด้านของการสนับสนุนระยะไกลมากกว่าครับ ส่วนนี้นะครับ Cannon ครับผม เป็นสายอาชีพที่ใช้ปืนเหมือนกับ Dual Gauntlet ครับ เป็นสายอาชีพที่โจมตีหมู่ค่อนข้างที่จะหนักครับ สามารถสร้างป้อมปืนได้ด้วยครับ แล้วก็สามารถโจมตีเดี่ยวแล้วการป้องกันแล้วก็การรักษาค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ เพราะว่าเป็นอาชีพที่สามารถบูได้ทั้งแนวหน้าแล้วก็ สนับสนุนแนวหลังได้ด้วยครับ ก็มาอาชีพต่อไปครับ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ใช้อ่ะไม่ใช้เสียงเพลงเป็นอาวุธครับ ขอเรียกว่า Bard แล้วกันครับ ตัวนี้ครับเป็น อ่า จอมเวทใช้สนับสนุนนะครับ เป็นการ เหมือนเป็นสายรักษาซะมากกว่านะการรักษานี่สามเลยครับ ส่วน สนับสนุนนี่สองครับ แต่ว่าการโจมตีหมู่กับการโจมตีแล้วการป้องกันนี่ค่อนข้างที่จะน้อยครับ ต้องว่าเป็นสาย support ของแท้เลยครับ ตัวนี้คอย heal อยู่ข้างหลังเพื่อนแบบเงียบๆเลยครับ ก็มาตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อไปนี่ เอ่อ Sorcerer นะครับผม เป็น นักเวทที่ใช้การโจมตีหมู่ค่อนข้างที่จะรุนแรงครับ เป็นอาชีพสายที่มีทั้งไฟน้ำแข็งครับ เป็นการโจมตีของ Elemental นะครับ ทั้งการโจมตีหมู่และการโจมตีเดี่ยวนี่ค่อนข้างทำได้ดีครับ แล้วก็สามารถที่จะ support แนวหลังได้ด้วยครับ แล้วก็สามารถไปบู๊แนวหน้าได้ด้วยเหมือนกันครับ การรักษานี่ก็สามารถทำได้แต่ว่าการป้องกันและการหลบหลีกนี่ค่อนข้างที่จะแย่ครับ แต่ว่า ถึงสนับสนุนจะขึ้นหนึ่งดาวนะครับ แต่ว่าก็สามารถสนับสนุนเพื่อนได้อย่างดีครับผม มาต่อไปครับผม ซิมูรี่ครับ ตัวนี้เป็นสาย support อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ การโจมตีเวทที่ค่อนข้าง แปลกนิดนึงครับว่าเป็นการโจมตีที่แตกต่างจากจอมเวททั่วไปครับ ที่จะใช้เวทมนต์ Elemental นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นการโจมตีในแบบของเวทมนต์ดำครับ ที่มีการโจมตีที่เพิ่มสถานะ ต่างๆให้กับ คู่ต่อสู้นะครับผม ตัวนี้จะเด่นในเรื่องของการสนับสนุนอยู่ข้างหลังมากกว่านะ แล้วการหลบหลีกแล้วก็การโจมตีเดี่ยวค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้เหมาะสำหรับไปจัดการ monster หรือผู้เล่นที่อยู่คนเดียวมากกว่าการโจมตีผู้เล่นแบบหมู่นะครับผม แล้วก็การรักษานี่ก็เหมือนเหมือนกับ Sorcerer เลยครับ รักษาได้สองเหมือนกันเลยครับ ก็ ตรงว่าเป็น สาย support อีกตัวที่อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ work เลยทีเดียวครับ ก็มากันกับตัวนะครับ ชื่อว่าคาต้านะครับผมเป็น สายอาชีพที่ต่อสู้ในระยะประชิดนะครับ ที่ค่อนข้างที่การโจมตีค่อนข้างที่รวดเร็วมากๆครับ อ่าก็เนี่ยการโจมตีเดี่ยวนี่สามดาวนะครับ การโจมตีหมู่สองดาว การป้องกันหนึ่งดาว หลบหลีกสองดาว รักษาสองดาว แล้วก็สนับสนุนหนึ่งดาวครับ ตัวนี้เป็น ตัวสายระยะประชิดที่ โจมตีค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากครับ เหมาะสำหรับ โจมตี monster ที่อยู่ตัวเดียวนะผม ว่าการส่วนมาก skill นี่จะเป็น skill ที่ค่อนข้างเป็น skill หมู่มากกว่าครับ เป็น skill เดี่ยวมากกว่าครับไม่ใช่ skill หมู่ ส่วน skill หมู่นี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ ว่า ตัวนี้ก็จะมีทั้งด้านของ skill เดี่ยวแล้วก็ skill หมู่มาก จำนวนมากเลยครับ แล้วก็การหลบหลีกนี่ค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วว่องไวครับ เหมือนกับ จับวางเลยทีเดียว แล้วก็สามารถรักษาได้ด้วยครับ ค่อนข้างที่เฟี้ยวฟ้าวเลยครับ อาชีพนี้ ก็มาอีกอาชีพหนึ่งครับ อาชีพอ่า Archer นะครับ ตัวนี้เป็นสายอาชีพที่โจมตีได้รุนแรงรวดเร็ว แล้วก็ทั้งการโจมตีหมู่โจมตีเดี่ยวนี่ทำได้ดีมากๆครับ สามารถสนับสนุนในระยะไกลได้เลยครับ แล้วก็ระยะประชิด มีการโจมตีที่เป็นระลอกนะครับว่องไวว่องไวมากครับ การโจมตีหมู่นี่ค่อนข้างที่ทำได้ดีครับ แต่ละ skill นี่แบบ อ่าแต่ skill สวยๆครับ รุนแรงมากครับ skill แต่ละ skill ของเธอนี่ เป็นอะไรที่ Fantasy มากๆเนี่ยครับ ดูแล้วเพลินตามาก อ่า มาต่อไปครับอาชีพคาตาน่าครับ ตัวนี้เป็นสายอาชีพที่ ค่อนข้างที่จะ รวดเร็วแล้วก็ โจมตีเดี่ยวดีมากๆครับ ว่าเป็นการโจมตี และการโจมตีแล้วก็การป้องกันและหลบหลีกนี่ค่อนข้างที่สุดยอดครับ แต่ว่าคนที่ชอบสายอาชีพที่ ฟันที่มันติดคริแล้วรัวๆแล้วก็หลบหลีกดีๆนี่ต้องสายอาชีพนี้เลยครับผมอาชีพคาตาน่านี่แบบ เหมาะสมมากสำหรับคุณครับ เหมาะสมสำหรับคนที่ชอบนะครับสำหรับ อาชีพดาบยาวมือเดียวนะครับผม การโจมตีหมู่นี่ก็สามารถทำได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการโจมตีเดี่ยวนี่จะรุนแรงกว่าอย่างมากครับ ดีกว่ามากครับ ก็ มาอาชีพต่อไปครับ อาชีพนี้ อาชีพเคียวนะครับผม อ่าที่ ที่มันขึ้นเป็นสีทองทองนี่ไม่ต้องแปลกใจครับว่าตัวนี้เป็นตัวละครพิเศษครับ ที่ สามารถขึ้นไปถึงเลเวลหกสิบได้ภายในพริบตา ถ้าเราต้องการที่จะให้มันขึ้นไปครับ เวลาสร้างตัวละครนี่มันจะมีถามว่าจะสามารถจะไปเลเวลหกสิบเลยหรือเปล่าเนี่ย ก็ใครที่ขี้เกียจเวลครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวพิเศษที่สามารถข้ามขั้นได้อย่างรวดเร็วครับ โดยที่ไม่ต้องเริ่มจากเลเวลหนึ่ง สอง สามไปครับผม ก็โจมตัวนี้จะเด่นในเรื่องของ อ่าการโจมตีเดี่ยวแหละแล้วก็การโจมตีหมู่ แล้วก็การป้องกันด้วยครับ ต้องว่า perfect มากๆครับ แล้วก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยครับ แล้ว skill นี่สามารถ summoner ได้ครับ summoner เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ summoner อสูรมายาออกมาได้ครับ <laughs> เพื่อที่จะสามารถใช้ในการโจมตีครับ สามารถช่วยเราในการโจมตีได้เยอะครับ ว่าตัวนี้เป็นอาชีพที่การป้องกันที่ค่อนข้างจะน้อยครับ แล้วก็จำเป็นต้อง มีพรรคพวกที่คอยสนับสนุนนี่ก็คือพวกนี้นะครับ summoner ของเขานี่แหละครับ ที่จะ ช่วยในการโจมตีครับ ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสบายมากๆครับ ใครสนใจนี่ก็เล่นเลยครับ อาชีพนี้หนุกแน่นอนครับ มาครับอีกอาชีพหนึ่งครับ อาชีพ ที่มาได้จะนานหรือไม่นานก็ไม่รู้ครับ อาชีพ ดาบใหญ่นะครับ ตัวนี้จะจะบอกว่าการ เป็นสายอาชีพที่ค่อนข้างที่จะตีแรงมากๆครับ การโจมตีนี่หนักหน่วงมากครับ หนักเหมือนดาบที่มันถือเลยครับก็ การโจมตีหมู่นี่สามดาวเลยทีเดียวนะแล้วก็การโจมตีเดี่ยวแล้วการป้องกันนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ แล้วก็การสนับสนุนนี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ ไม่คิดเลยว่า นักสู้แนวหน้าอย่าง Holy Sword นี่จะสามารถสนับสนุนได้ขนาดนี้เนี่ย ตัวนี้จะเด่นในเรื่องของการโจมตีแบบ stun นะครับ แต่ละ skill นี่จะสามารถ stun monster หรือฝ่ายตรงข้ามได้อย่างดี แล้วก็สามารถทำให้เพื่อนๆนี่เข้าไปสวิตช์ได้ครับ ก็เป็นหนึ่งอาชีพที่ ควรเล่นในแนวหน้าอย่างมากครับ ใครที่ชอบบวกแบบไม่คิดชีวิตนี่ต้องอาชีพนี้เลยครับ มาอาชีพต่อไปครับอาชีพที่มาใหม่ครับนินจาครับตัวนี้ เป็นอาชีพที่ พอๆกับคาตาน่าเลยครับ ทั้งการโจมตีเดี่ยวแล้วก็การหลบหลีกนี่พอๆกับคาตาน่าเลยครับ เป็นตัวที่โจมตีว่องไวครับรวดรวดเร็วและรุนแรงนะครับ การโจมตีหมู่นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ตัวนี้จะใช้ในเรื่องของกงจักรสังหารนะครับกงจักร แล้วก็มี skill เหมือนกับนินจาทุกอย่างครับ สามารถ มีคุณไนอะไรนี้ออกมาด้วยเหมือนกันนะก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ ค่อนข้างที่จะ เทพเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่ชอบนินจานะครับชอบการโจมตีที่รวดเร็วนะครับก็ อาชีพนี้เป็นหนึ่งอีกหนึ่งอาชีพที่ ต้องถูกใจใครหลายคนอย่างแน่นอนเลยครับก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม